โอ้ Jesus
เอ๊ะเป็นไรคุณหมอ
โอ้ทำไมมันแหลกอย่างนี้ เอาเปิดสิ
หมออยู่ไหนวะ
เฮ้ย กูเป็นเด็กดอกดีกว่า ไปเด็กดอก
หมอมีเวลาไม่เยอะนะยี่สิบวิเองอย่าปาเล่นมันก็บอกไป
มันไม่เปิดประตู มันไม่เปิด ประตู
Oh my god.
เปิดสิ
แม่งเด็กดอกยังไง
<laughs> เด็กดอกเต็มไปหมดเลยเอามึงไม่ออกกันวะ
Open up.
เร็วสิ
จะรอดไหมเนี่ย
Open the door man
อัดแป้งแบบปิง
ช่างแม่งก็ปิงเยอะ ก็ช่างมันเก้าร้อยกว่าไม่มีใครเหมือนโอ้โห
You know, nuke, nuke it, nuke.
ไอ้นี่เนียนไปไหนวะเฮ้ยไอ้จอนสันเนี่ย
Never mind.
ไอ้จอห์นสัน <laughs> มักจอห์นสัน
God, I'm stuck.
มักจอห์นสันนี่มึงจะเนียนกันไป ละ
Is that a girl?
ไม่โดน
เออ ไม่ทราบว่า <laughs> ไม่ทราบว่าคุณเล่นอะไรกันครับ
ไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้านี่
คุณเล่นอะไร <laughs> คุณเล่นอะไรกันนะ
การ มีการบอก แอล โอ แอล ด้วยนะ
<laughs> ได้คนหนึ่งแล้ว
ไม่ได้หรอกยิงเขาไม่ได้หรอกอะยิงเขาไม่ได้หรอก อ่ายิงไม่โดนครับ ยิงไม่โดนครับผมอ่า
น้องนางให้ใช้ซองมากกว่าคนใช้ซองดีกว่า
มูนวอล์ก วิชามูนวอล์ก
เฮ้ยกระป๋องกระป๋องไอ้ป๋อง
ใช้ซองเชื่อผม
ไอ้ป๋องอ่า
อ่าอ้าวชิบหายแล้ว
เย็นกูฆ่าได้ว้าว
มีหรือเปล่า
ไหนคนไทยก็ยิงเลย
Double kill โอ้
Perfect อ้าว
สุดท้ายก็ตายโอ้
รู้ไหมมันปลอมแปลงเป็นอะไร
เครื่องซักผ้าใช่ปะ
ใช่แล้ว
ว่าแล้วมันแปลงอะไรไปแล้วดี
ดีเลยประมาณสี่วิ
กระป๋องน้อยกระป๋องน้อยมานี่จ้ะมานี่มา
อะ
กระป๋องหลังเครื่องซักผ้าเอ๊ะใครเอ่ยอาร์มไปไหนจ๊ะ เอ้ยอย่าเพิ่งออกไปหันกลับมาก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
สวัสดี มาอัพอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปกับเออมามานี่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 
เอ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มานี่มานี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรวะ อะไรวะ
เอ้ย
ซีโฟเนี่ย
ไม่ใช่อะไม่ใช่จะไปไหนจะไปไหนโอ๊ยไปไกลทำไมเนี่ยมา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 นี่มานี่
เลือดจะหมดแล้ว
<laughs> อะไรเอ่ยเขาคืออะไรเอ่ย
เดี๋ยวนะ เฮ้ยเลือดเหลือห้า
<laughs> อะไรเอ่ยอะไรอยู่หลังเครื่องซักผ้า <laughs> บอกแล้วอะไรอยู่หลังเครื่องซักผ้าเว้ย Let's go <laughs> กระป๋องกระป๋อง <laughs> เป็นไงล่ะครับเป็นไงล่ะครับ
ไอ้
โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ <laughs>
ไอ้ กำลังจะเดิน กูว่าแล้ว
เห็นกำลังจะเข้าไป
กูว่าแล้วกูเห็นใครวิ่งเข้ามา
กำลังจะเข้าซอกเลย กำลังจะเข้าซอกเลยเออไม่ทันนะไม่ทัน
กูเห็นแล้วใครวิ่งเข้ามามีคนวิ่งเข้ามา
ชัดชัดเลยไหมล่ะชัด
ทำไมมีความรู้สึก
เอ๊ะใครเข้ามาเอ่ยใครเดินเข้ามาเอ่ย
เหมือนมีพลังงาน
เอ๊ะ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 อะไรเอ่ย
Double kill
อ้าวไปซะแล้วไม่เห็นกูอ้าวแหมมาอยู่ใกล้กูแท้ๆแม่งก็ไม่จับกู เนียนเนียนแล้วครับไอ้เชี่ยนบมึงตายแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มาเนียนมาเนียนวีนเฮ้ย
เปิด แบบเป็ด ไม่มีใครมองเห็นกู กินลาบต่อ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น ไป
ฮะ
ลาก่อนเพื่อน กูหลบในพุ่มหญ้าเนี่ย
ใบหน่อยใบหน่อยใบหน่อย
ไม่มาเห็นกัน
มึงปลอมตัวไปเลยนะ
กระถางต้นไม้ ไม่มองไม่เห็นกู
มึงต้องดูกู <laughs> เนียนกว่ามึงเยอะ
ไว้ใครอะ ไว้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  อย่าเชียวอย่าเชียว
ต้องดูตัวกูเนียนกว่าเยอะ
อย่าเชียวอย่า โอ้ my god ไหนไหนมึงอยู่ไหน เฮ้ย โอ้
You wanna be a snowman
โอ้เนียนเนียน
No.
เห็นเห็นไหมเห็น เห็นไหม
โคตรโอ้ยเจ้าคนเนียน ใครมาเปิดอะไร ว้าวว้าว จอห์นสันจอห์นสัน ไปตายซะตอนจอห์น สัน
Can someone unstuck me?
ต้อง
เปิดได้ไหมพี่ส่งรูปให้ดู
What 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 is that
Fuck, I'm stuck. I can't even move.
ฮ่า
นะ
บายเอาเอาเอาติด
ให้เปิดรางวัลครับ
อะไร พูดอะไร
อะไรของเขาเมื่อกี้เขาพูดอะไรกันอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้ลอยได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรเก้าอี้ลอยได้
เฮ้ยเฮ้ยเก้าอี้เป็นรูปภาพแล้วมันเป็นรูปภาพแล้วยิงมันยิงมันเลยเข้ามาแล้วเข้ามาในห้องแล้ว เฮ้ยมันเป็นโต๊ะโต๊ะยิงเย็ด
ว่าแล้วเออเออ
เดี๋ยวตะกี้เหี้ยนั่นเป็นไรวะ ตะกี้ศพตะกี้ตัวแม่งดีดไอ้เหี้ยบักแล้วไอ้หวาย
ไปล้วนๆครับ
อ๋อ
อ่ะ
กดไข่เล่นคุกกี้อ่ะ
เร็วกูคนเดียววะเนี่ย
มีเล่นคุกกี้
โอเคครับ
เล่นคุกกี้รันครับ
มันจะ
ไม่เห็นยากครับปาระเบิดไปทีเดียวก็จบแล้ว
อิงควาย
Shut up!
พ่อเป็นแรปเลยไงวะ
อยู่ห้องไหนครับอยู่ห้องไหน
Shut up!
ระเบิดแม่งเลยดีกว่าไหม
อยู่ห้องคอน
เอวิ่งเอวิ่ง
ยี่สิบสองอยู่ยี่สิบสองอยู่เอวิ่งเอวิ่ง
ว้าย
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นเห็นแล้ว
เอ
เอ
เข้าไปในห้องมันเข้าไปในห้องนั้น
เอเอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเข้าไปห้องนั้นเร็วเร็วเร็ว
เข้าไปสิเข้าไปเลยเข้าไป
เนี่ย
ไหนอะ
มันหายไปไหนแล้ว
เอ๋มาแล้วเอ๋ อยู่ไหนอะ
เฮ้ยได้ไงได้ไงได้ข้างหลังข้างหลังเออเออไม่ได้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมึงมาแล้วไปไม่ทันละ
เอวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง
มันมาแล้ว มันมาแล้วเราไม่ได้
ยังไงก็ชนะ ตายห่า
ว้าว
ป้อมป้อมไปแล้วโก้วะ
มึงอย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะ
เฮ้ยไอ้หมอข้างๆกูเนี่ย
เอา
ไอ้หมอมึงอยู่ข้างๆกูเนี่ย
ไหนไหนมึงแสดงตัวสิใช่ป่ะ เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูนอนเนี่ย
อ้าวผมตายแล้ว
Fuck you fuck you fuck you fuck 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 you hey what's up guys what's up guys hello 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 มันมองไม่เห็น
ไอ้เหี้ยเดินทะลุได้
เฮ้ยมันมองไม่เห็นกู
โอ้แรง
มึงมึงดูตัวกูมึงดูตัวกูมันมองไม่เห็นกู มันมองไม่เห็นกูมึงคิดดูอ้า ไอ้สัส กูกำลังเนียนเลยกูกำลังเนียนเลย
ไปไป Shut up.
รอตรงไหนรอตอนตอนช่วย
Shut up.
Shut up man shut up
นี่ต้องพูดด้วย Shut up.
เอ็กซอร์เกมเพอร์โอ้โหเชีย
ไอ้ทำไมวะแค่นี้เองใกล้ๆเองเนี่ย
โอ้
ยิงยิงแม่งยิงแม่ง
Shut up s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 hut up
โอ้ยขอปิดเสียงเถอะ
What the
กล่องวิ่งผ่านไอ้เหี้ย
กูว่ากูเบาเสียงคนพูดเยอะแหละนะมันยังไม่พออีก
ปิดไปเลย
เดี๋ยวมันฟังไม่รู้เรื่องเออ
ยังอยากฟัง วิธีการหาง่ายครับ
ฮะ ตุ๊กตา
ตายแล้วนี่
โอ้
เออ
สไลด์พี่ก็ไม่
ว่าแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยถามหน่อยครับทำไมจู่ๆทุกคนตายตายหมดครับผมก็เป็นครับจู่ๆก็ตาย
ถ้าตายไม่โคตรได้ฟิวเลย
วิธีการหาง่าย
ครับ
เหลือไม่กี่ชีวิตครับ
เป็นอะไรของมัน
ทำไมป๊อปกี่คนนะทำไมป๊อปมันเหลือเป็นร้อยไว้เหี้ย เหลือทันที่เลยเป็นคนเดียว
เฮ้ย
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยไม่ทันเลย
เฮ้ยเล่นคุกกี้ตัวอะไร
โอ้ยมึงก็ไปหาตัวตั้งนานไอ้เชี่ยไม่ใช่
โอ้ยเงียบ ไปเลย
Shut up Shut up Shut up
เกือบ
อ้าวอ้ามไปซะแล้วไปซะแล้ว
ผมไม่ได้พูดครับผมตายแล้ว
ว้าว
โอ้โหคนเยอะจังเลยห้องนี้ไปไกลๆไปไกลๆ
ได้ยินคุกกี้รันไหมเนี่ย
โหลดไปไกลๆอย่ามาแถวนี้นายจะบอกให้
เพื่อนถามมาได้ยินมันก็โคตรชัดเลย โดดสามสิบหกครั้งเรียกเพื่อมามาช่วยพาสิ่งของ
ไอ้สักสิบวิ
ใครเปิดคอนเสิร์ตฮัตสึเนะมิคุไม่ทราบ
กระโดดสองชั้นได้แต้มครับ
นี่แหละไอ้พวกเนี่ยแหละแม่งเปิดเสียงสะท้อนกันเนี่ย
โอ้ยมันหนักหนักจริง
ลูกอมเยลลี่ดาวลูกอมดาวได้
เข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ๆโอ้ no มึงจะมากันอีกทำไมวะเนี่ยมึงออกไปสักกะสิ้นเรื่อง
สี่คนเลย
แป๊บเดียวก็ตาย
แม่งมาสามคนสี่คน
โอ้โหมาทีแม่งก็ยกขยงมาเลยไปออกไป get out get out
เริ่มสงสัยแล้วเริ่มสงสัยตัวไอ้หมอสักสิบสักห้าวิออกไปวิ่งเล่น
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวโชว์เลยโชว์ get out มึงไม่ออกกันสักทีวะ ไปละกูไปละ
ไปวิ่งโชว์หน่อยแล้ว
Freedom is the freedom Woohoo อ้าว
โชว์ตัวให้โลก
Woo!
มาจะเปิด
โอ้ปิดมันมีระบบ
Shut up Shut up
double kill triple kill
ไหนไหน
ไม่ต้องไปเปลี่ยนแผนละ
ปั๊บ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 
ภาพอะไรวะเนี่ย
ก็ยังไม่หยุดเสียงดังกัน
ภาพอะไรวะ มีภาพแปลกปลอม
เอาค้างค้างค้าง
แล้วแล้วแล้วไปเนี่ย
ไม่ถ้ายิงมั่วเลือดลด
โอ้ What would you look at that? Just look at it. What the fuck are you look at that? Look at it. อืม
แม่งใครพิมพ์บล็อก
พิมพ์อะไรครับ เฮ้ยตาย
ลงแดกกันหลายคนแล้วนะ
Yeah Yeah
ผมถามแม่นขออนุญาต
ยิงได้ไง
ถามนะครับพวกคุณพวกฉันขอถามหน่อยครับพวกคุณซื้อเกมพวกคุณซื้อเกมนี้มากี่บาทครับ
Shut up. Shut
ร้อยแปด
สี่ร้อยห้าสิบ
ร้อยแปดสิบ
ฟรีจ้ะ
สี่ร้อยห้าสิบ
มีคนซื้อให้จ้ะ
ฟรี
ไปแล้วเด็กดอกหากลับ
แปดเรื่องละแปดระหว่าง
Fuck you son of a bitch. Fuck you Fuck you man กูเข้าไม่ได้
ไอ้หมออยากไอ้มันเอาปิดมันเคลื่อนแล้วมันสงสัย
เอากูเข้าไปทีเอากูเข้าไปที
อย่าพยายาม
เอากูเข้าไป
สงสัย
เอากูเข้าไปเอากูเข้าไปด้วยเอาเข้าไปด้วย
เดี๋ยวมันก็เปิดออกหมดหรอกไอ้สัตว์
อาร์มเคลียร์พื้นที่ให้กูกูจะเข้าไป
เดี๋ยวว่า มึงก็ไปซ่อนอีก
กูจะเข้าด้วย
มึงก็มึงก็ไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ก็ไปซ่อนอีกตู้หนึ่งดี
ระเบิดทำไม
โอเคครับ
หมอ
ตายยังครับ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผม
โอ้เขาจะสงสัย
เออ
มากที่พูดเห็นรูปไหมอะ
Fuck fuck Why let's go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  ลาก่อนละเด้อพี่น้อง
วิ่งวิ่ง
ไอ้จอนสัน
ว้าววิ่งไปเลยบักจอนสันวิ่งไปจอนสันวิ่ง เอ้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
เอ้ย ไอ้จอห์นสันกู
ดูดูครับดูจอห์นสันทำนะโอ้อ้าว
มึงดู นี่ดูจอห์นสันกูเป็นไงล่ะไม่กลัวสิ่งใดวิ่งบูเลยวิ่งบูเลยจอห์นสัน
นี่ เอาละครับจอห์นสันครับสู้ โอ้ จอห์นสัน
เอ๊ะคาตา
เละเลย
กดยิงทีนึง
Double kill ครับ
วู้ฮู้วู้ฮู้
มันอะไรก็อยาก
double kill double kill เบสเชด
ยิงง่ายไหม
มึงเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย อ้า เฮ้ยอะไรอะไร
แล้วใครเขาเปิดทีวียามเย็นไว้
ตายเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้แม่งโคตรเดือดเลยอะ
ผ่าหน้าไป
เย้ตายอีกแล้ว
เฮ้ยลูกปั้นอะไรวะเนี่ย
เสียงเหี้ยอะไรวะ
อ้าว
เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้เนี่ย
กด X ครับกด X พูดไงอ่ะกด X ครับพูดไงกด X กด
โอเคครับโอเค
X
จะพูดกันทำไม
Shut up
เพลงนะมวยจอมโฮผมบ้าง
for the first time in forever มาเลยป๋องมาเลยป๋องมาได้แล้วได้ป๋องแล้วได้ป๋องแล้ว โอ้ my here I come here I come
มันตู้ขายน้ำ
ไปแล้วไปแล้ว here ไอ้
รถกระป๋องใครเออ
here I come อ้าว fuck
จ้าบน
fuck เออ คือแบบว่าคือแบบคือแบบว่า
อะไรอ่ะ ว้าว
<laughs> Chain sucker
อะไรวะน่ะ
ไอ้ก็โอ้ยไอ้ป๊อกมันอีกแล้ว
Shut up!
รถทหาร
เงียบเงียบหน่อยเงียบหน่อย
ทหาร
สะใจเว้ย
แก้วโคตร
Shut up!
แก้วแก้วเนียนมาก
เออไอ้เหี้ยเงียบเลยใช่ไหม อ้าว ไอ้สัสยังไม่เงียบอีก
แก้วเนียนสุดๆเลยแก้ว
ด่าแม่งจนมันพ่อเลยเออเออไม่ได้อย่างนี้ดิวะ no
Shut the fuck up!
ตาย
โอ้ยแดงเรียบเลยอะ
ตายเลย โอ้ยแบบ
ปิดไม่ไม่ใช่สัตว์
เดี๋ยวต้องเจอวิชาลับ
อ่าต้องอย่างงั้นต้องอย่างงั้น
เงียบเงียบไปไป
โอ้ยจะได้เล่นแบบมีสมาธิสักที
มึงดูจอห์นสันกูดิพูดแล้วยังไม่มีเสียงเลย
จอห์นสันไม่มีเสียงก็ไม่ต้องพูดครับไม่เป็นไรครับไม่มีเสียงก็ไม่ต้องพูดนะจอห์นสัน
พูดไม่มีเสียงเลยขนาดเปิดไปยังไม่มีเสียงจอห์นสันกู
<laughs> โอ้ตายแล้วจอห์นสัน
สลิปน็อตพ่อมึงสิ
<laughs> หวัดดีหวัดดีบึ้มว้าวว้าว
เข้า
เฮ้ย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 ไปไหน เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอยู่
What is that? What is that?
ไปไหนไปไหน
What What the เอาหายอีกเอากำ
มันมันมันเป็นกระป๋องที่แถวนี้
โอ้
เฮ้ยแม่งไปสวนแล้วแม่งเดินไปเว้ยเมื่อกี้กูเห็นอยู่
ฟัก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 
เออจอห์นสันเงียบๆเอ้ย
จอห์นสันก็เงียบอยู่แล้วฮะไม่ไม่ไม่ต้องบอก
ขนาดเขาพูดมายังไม่มีเสียง
ไอ้เหี้ย
พอแล้วพอแล้ว
ไม่เอ็กเอ็ก
อย่าทำดิ
เอ้ยเอ็กไอไวเว้ยไม่ใช่
Shut up
เย็บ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 
ใครอัปเดตมั่งจะได้ไม่
พ่อกระบอก
ไอ้เหี้ยมึงจัดงานวัดกันเลยสัตว์
จัดงาน ไอ้งานวัดเหรอวะ
อยู่ไหนกัน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
ไม่เละเอ้ยไม่เลี้ยงแน่ แม้เล่นเกมอะไรอย่าง
โอ้มึงมาเล่นอะไรกันตอนนี้มันใช่เวลาไหม
ไอ้พวกฟังไปไป
มึงจะมาเล่นอะไรตอนนี้มันใช่เวลาเล่นไหมเนี่ยมันเกมอะไรมึงไม่เห็นเลยเนี่ยมันเป็นเกมอะไร
คนละเกมเลย
Gmod นะครับ Gmod นะครับ Shut up Shut up
โทษครับ
อะไรวะมาตายเพราะโถส้วมไอ้ชั่ว
สีน้ำตาลนะไปใครขี้อะไม่ใช่มั้ง
อย่า มึงบอกให้
สีน้ำตาลดำๆอ่ะ
วูบไปแล้วหนึ่งคน
จบแล้ว
โอ้โห
ยิง
Shut up!
ตู้ที่ลม
เนี่ยมันตู้ตู้ที่นอนอยู่
ดูมันดูมัน อาร์ม shut up
ยิงตู้แตก
นั่นแหละ
เอ้ยพูดมาก
Damn what the fuck right now
มันจะเล่นละ
รอบที่ห้าล้านแล้วเนี่ย
เพ่นครับเตรียมเพ่น
พิมพ์มากี่รอบ
พิมพ์ไปรอบที่ห้าล้านแล้วเนี่ย
เตรียมระเบิดไว้เตรียมระเบิด
แป๊บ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 